สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านนะคะเนาะก็มาพบกับยายจ่อยอีกแล้ววันนี้นะคะ วันนี้ก็อ่ะพาเข้าครัวนะคะทำอาหารนะอาหารกับฝีมือคนทำอาหารไม่เป็นนะคะ พี่น้องเราก็ชมชมกันไปนะคะเนาะความอยากความหิวเนาะมันก็อ่ะต้องทำกินเองอะไรประมาณนั้นนะคะ พี่น้องเนาะไปชมกันเลยค่ะนะคะ วันนี้เนาะยายจ่อยจะทำเมนูทอดไก่แล้วก็ตำส้มตำนะคะ เราไปติดตามรับชมกันค่ะนะนี่นะคะ พี่น้องเราก็ หมักไก่ไว้แล้วนะคะหมักไก่แล้วเนาะ จงว่านี่นะ เราก็จะทำการทอดนะคะทอดไก่นะ เอากับ ยายจ่อยทำกับข้าวไม่เป็นนะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละนะ ทำได้เท่านี้พี่น้องเอ้ยนะ รู้สึกว่าเหมือนป้าจะมาแล้ว ใช่ไหม นั่นไงมาแล้วป้ามาแล้ว ฮัลโหล การทอดไก่ของยายจ่อย แทนแทนแทนนี่เลยเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะ ทอดปุ๊บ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 ไก่หมักแล้วเรียบร้อยนะเราก็ระหว่างที่เรารอไก่ทอดใช่ไหมเราก็มาจะเตรียมนะมาจะเตรียมทำเอ่อ ส้มตำดีกว่าเนาะปล่อยให้ไก่มันทอดอยู่นี้แหละนะ มะเขือเข้าไปด้วยนะโอ้ มะเขือเอาแต่ผิวแล้วกันเม็ดมัน เป็นแบบนี้นะคะมะเขือที่นี่เนาะ เม็ดมันก็จะออกแนว แนวบ่น่ากินเลยเนาะ มะเขือเทศนะคะอ๋อ มะเขือเทศอืมตัดตรงนี้เลยนะ ใส่ลงไปไก่ก็ทอดไปนะ อือหือ มะนาวลูกนี้ต้องใช้ทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่นี่นะ นี่มะนาวหนึ่งเปียง นี้ อือหือนะ เปียงน้อย อืมสามเปียง แล้วอีกเปียงหน่อยนึง ไปยายจ่อยใส่น้ำตาลใส่ผงชูรสไปแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ประมาณนี้น้ำปลาร้านะพี่น้องนะใส่ลงไปเลยโอ้โหหมด แม่เจ้าปลาร้าหมด โอ้ยปลาร้าปลาร้าหมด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  เอาไก่ทอดก็พุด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 ไหมไหม ไม่ไหม้หรอกนะเอาเถอะ ปลาร้าใช่ไหมแกะยากแกะเย็น แล้วก็ปิ้งมือแหละ แกะนี่ ปั๊บปั๊บ รีบอยู่นะ นี่ เทลงไปนะ นั่นความแซ่บความนัว พี่น้องเอ้ย ความแซ่บความนัวความแซ่บความนัวช้อนช้อน อ่ะช้อนคนคนขยอกขยอกขยอก นะ นี่เลย ไก่ฉันจะไหม้ไหม นี่สำหรับมะละกอ นะ มะละกอที่ยายจ่อยสับไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปนะ วันนี้ป้ากินด้วย ป้าบอกเพราะฉะนั้นเพิ่มให้นิดหน่อยของป้า นะ ชั่ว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  ชั่ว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 นี่ โอ้ไก่เสียงไก่ดังบุกบักบุกบัก น่า นี่เลยนะ เป็นยังไงบ้างพี่น้องสีสันส้มตำของดิฉันเห็นไหมเห็นชัดไหมโอ้ยน้ำลายแตก น้ำลายแตก อืม เอาแป๊บเดี๋ยวยายจ่อยไปดูไก่ก่อนเราก็ปรุงรสเรียบร้อยนะ เสร็จสับเรียบร้อยอุ้ยแซ่บ แซ่บซีดถึงซวงเลยแหละพี่น้องเอ้ยนะ นี่ จะเอาอะไรมากมายกับยายจ่อย นะ นี่เลยคน โอ้ พี่น้อง อะไรมากมายกับยายจ่อยนี่นะ แค่นี้ก็หรูแล้วนะ <laughs> แค่นี้ก็หรูแล้วพี่น้อง แน่นอนเราก็ต้อง ไก่เราอ่ะมันเหลืองแล้วนะ โอ้ย อุ้ย โอ้ย นะ เอ้ย นะ เหลืองแล้ว นี่ โอเคตอนนี้มันเหลืองแล้วเราก็ตักนะ ช้อนช้อน ใส่ตะแกรงนี้ไปก่อนพักน้ำมันนะพี่น้อง เนาะ เห็นพี่ๆเพื่อนๆก็ทำอ่ะก็ทำตามนะ นี่เลย เห็นพี่ๆเพื่อนๆที่ทำ YouTube แหละยายจ่อยก็เลยทำตามนี่เลย ประมาณนี้โอ้ติดไฟที่เขาไม่คุ้น ตรงนี้ นี่ โอ้โหร้อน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  ค่ะ กับคนทำกับข้าวไม่เป็นอย่างยายจ่อยนี่นะคะไก่ของเรานะเดี๋ยวเราก็มาแต่งใส่จานนะ เทียบเคียงกับผักนะพี่น้องนี่นะคะพี่น้องนี่เลยอาหารเย็นของยายจ่อยก็เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องยายจ่อยก็จะเตรียมตัวนะไปมัมมัมแล้วนะคะพี่น้องกับอาหารคนทำอาหารไม่เป็นนะก็ได้เท่านี้ก็บุญถมเถแล้วนะคะพี่น้องเนาะ <laughs> เอากับยายจ่อยนะคะพี่น้องเนาะอืมและแล้วเราก็ทำเสร็จแล้วเนาะพี่น้องค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเราก็ <laughs> ตามสภาพที่เห็นนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะยายจ่อยจะเอ่อขออนุญาตไปทานก่อนนะคะเนาะพี่น้องทุกคนทุกท่านยายจ่อยขอขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกแรงทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจยายจ่อยเนาะด้วยความรักด้วยความเมตตาซึ่งกันและกันเนาะอย่าลืมนะคะพี่น้องขาเนาะมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะคะยายจ่อยจะได้ตามกลับถูกเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเจอเจอกด subscribe เป็นกำลังใจให้ยายจ่อยด้วยกดไลค์นะคะพี่น้องขาเนาะเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้มีกำลังจิตกำลังใจทำคลิปกันต่อไปถึงอาจจะดีหรือไม่ดียังไงก็จะขอพัฒนาไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอขอบคุณอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอ bye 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 นะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ให้ยายจ่อยนะคะพี่น้องรักรักทุกคนเลยค่ะบ๊ายบาย